แล้วแต่ว่าเราตั้งนะครับ แล้วก็มีตัวนี้จะเป็นบอร์ดเอาไว้ควบคุมข้างล่างเนี่ยจะมีปั๊มปั๊มน้ำสองตัว แล้วก็มีบอร์ดควบคุมหมุนออกมันจะออกมาอย่างนี้นะครับ จะมีทั้งหมดสี่ส่วน ก็คือมีตัวสั้นหนึ่งแล้วก็กดแช่ไว้ไฟจะวิ่งขึ้น แต่ว่าเราต้องเสียบเข้าไปตัวโดรนก่อนทำการเชื่อมต่อเขาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะกดที่ดำเนินการปฏิบัติการ อ่ะเราสามารถดูได้ อันนี้เราอยู่ตรงนี้กันอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค เหมือนเป็นที่เปิดที่ปิดเฉยๆ เปิดเยอะข้าวออกเยอะ เปิดน้อยข้าวออกน้อย แต่ว่าอันเนี้ยหมุนเร็วข้าวไปไกล หมุนช้าข้าวไปไม่ไกล เราทำการถอดในการ
อ๋อเป็นซ็อกเก็ต
ใช่ แล้วก็แกะออก อันเนี้ยใช้ไปนานๆใช่ไหมครับ ลูกลอยอย่างเงี้ยอาจจะมีติดขัดได้ เอาผ้าเอาอะไรก็ได้มาเช็ดออก น้ำยาครับบางทีมันมันเหนียว
มันไม่ใช่มันเด้งออก
เด้งออก
มันเป็น ยางนี่ไง
ของปลอมป่ะ ดีใจปลอมป่ะ นี่ครับ เห็นปะ
พี เอส โอเค
จุกอ๋อ ใช่ครับมันเข้าไปตรงๆขยับซ้ายขวาแต่แน่นๆ
กดลงไปครับ กดอะไรครับ อืม
อืมให้มีเสียงก่อนแล้วค่อยหมุน
อ่า
ขวาให้มันเข้าล็อกกันปึ๊บอ่ะผมเข้าแล้วทางนู้นเข้ายังนี่อันนี้ไม่เข้า อันนี้ไม่เข้า อันนี้ต้องเอาขึ้นมา
อันนี้สิบกิโล โอเค อ่ะดูสิ โอเค
เริ่มการสอบเทียบ
โอเค อ่ะจับไว้ดีนะ
กดนะครับ ไปแล้ว
โอเค
อ่าเททิ้งอ๋อไม่ใช่
อ่า
ไดไอไดไอ อ่ะสมมติว่าตรงนี้มีมีต้นไม้ต้นหนึ่ง เราจะกดที่โหมดสีกีดขวาง นะครับส่วนเส้นสีขาวๆข้างในเส้นสีเหลืองอ่ะอันนี้คือการเวลามันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนขอบอะครับเปลี่ยนลายของมันนะครับ อันนี้จะไม่มีการฉีดพ่น จะแค่บินบินเฉยๆแล้วก็บินจากสมมติว่ามันอยู่ นะครับมันจะได้ไปตามที่เราต้องการ
ครับ
โอเคอันไหนคือข้างหลังตอนนี้
ดูปุ่มทั้ง
อันนี้อันนั้นคือข้างหลังใช่เราก็หันไปทางเดียวกันกับโดรนอ่ะตรงนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้ข้างหลังอันนี้ข้างหน้า ครับ
สมมติว่าพี่หันไปทางซ้ายมันก็จะไปซ้ายไปขวาพี่
ครับ
อย่างนี้ใช่พยายามอยู่ไปทางที่เดียวกันกับโดรนหันหน้าไปทาง
ห้าสิบกรัม
เมื่อกี้ อ่าใช่ครับยี่สิบลิตรอันนี้ใช้สามสิบ มันก็ อืมจะได้เท่านี้
จอมัน
หวานหวานกับคนงานใส่ไปแล้วเดี๋ยวเขามาทดลอง
หลังจากที่เราใช้ ถังหว่านนะครับของรุ่น ที สามสิบ หว่านดูนะครับ ทางลูกค้านะครับเขาถามมาว่าถ้าเราใช้เครื่อง โดรนเกษตรเนี่ยหว่านเนี่ย ปุ๋ยอะครับมันจะค้างในใบหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ดูปุ๋ยอันนี้เป็นปุ๋ยยูเรียครับเนี่ยครับมันจะลงข้างล่างแบบนี้เลยนะนะครับ แล้วก็เราลอง ไปดูที่ที่ในใบครับเนี่ยครับมันจะไม่มีเลย เห็นไหม เนี่ยไม่มีเลยนะครับดูตัวนี้ดิมีไหม ไม่มีเห็นไหม เห็นไหมไม่มีเลยนะครับแต่ลองไปดูสุ่มสุ่มไปดูตรงนู้นหน่อย ตรงนี้ตรงนี้ ปึ๊บ เห็นไหมเห็นไหมครับ ไม่มีเลยไม่มีปุ๋ยค้างใบเลยนะครับ นะครับข้อดีของของโดรนนะครับของโดรนเกษตรที่ พ่นพ่นปุ๋ยครับ ก็สามารถทำงานได้ทั่วถึงนะครับแล้วก็กระจายในการหว่านนะครับได้ครอบคลุมกว่าคนนะครับถ้าคนคือ โยนไปโยนมือเนาะมันก็จะค้าง ในใบเยอะกว่าเยอะกว่าโดรนนะครับอันนี้คือข้อดีของโดรนนะครับลองไปใช้กันดูขอบคุณครับ